สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คนมีฝัน วันนี้แอดมานั่งเล่นกับคุณยาย คุณยายบอกว่าเมื่อคืนวันพระฝันดีมากนะคะ ไม่รู้ว่าฝันว่ายังไง เดี๋ยวให้คุณยายเล่าให้ฟัง เมื่อคืน
เมื่อคืนฝันว่า แต่จ้อยกับเนี่ยชนเขาจับปลา สองคนแล้วเอียดองกับ กับ นั่งอยู่ในพลีเนาะสองคนแล้วพวกสองคนก็เขาจับปลาได้เยอะแยะเต็มคุทั้งสองคนเลย
ค่ะ
มีแต่ปลาสวยๆ
คุณ คุณตาจินกับคุณตาชรนี่เสียชีวิตทั้งคู่
เออ เออ
เขาจับปลากัน
เออ
ใส่เต็มครุเลย
เออ
คนละครุ
เออ
แล้วคุณยายกับคุณป้าละออง นั่งอยู่บนคันนา
เออ
นั่งดูคุณตาจับปลา
เออ
คุณยายกับป้าอองยังมีชีวิตอยู่
เออ
แต่ว่าคุณตาจินกับ คุณตาชรนี่เสียชีวิต
ปลาโชน เออ
แต่เขาจับปลา เขาไม่คุยกับคุณยายเลย
ไม่ไม่คุยทั้งสองคนแหละเดินเฉยๆ
ปลาอะไรคะ
ปลานิ่นกับปลาตะเพียน นี่แค่นี้สวย
อือฮึ
เต็มคุเลย
เต็มคุเลย
เออ
คุณยายก็นั่งดู
เออยายยายก็นั่งอยู่กับใจโอพอแต่จ้อยกับ แต่ชนเขาก็มายายก็มาตามที่หลังเดิน ตามเขาที่หลัง แล้วก็มามาแล้วก็ก็ไปบ้านแต่จ้อยเขาก็ เอาไว้ปลาตรงนี้ที่เขาไปเลยเนาะ
อืม
ชนเขาก็ไปเขาไม่ได้พูดอะไร
อือฮึ คุณตาชรเขาได้ปลานี่เขากลับบ้านเขา
เออ
กับเมียเขา
บ้านจะโง่เออ
แต่คุณยายนี่ก็คือคุณตาเอามาให้ที่บ้าน
เออ
บ้านเลขที่อะไรคุณยายตอนนี้
ฮะ
บ้านเลขที่คุณยายอะไรนะคะ
ก็หกทับหนึ่งเหรอ
หกทับหนึ่ง
ชนเองเลยที่โอ้ยยังโง่เลยนะดิงกี้
อือฮึ แต่ว่าคุณตานี่เอามาให้บ้านนี่
อืม
บ้านที่นี่สิหกทับหนึ่ง
เออ เออ
คุณตาชร คุณตาจิน
เออ
คุณตาจินนี่เขาเอามาให้คุณยาย คุณตาจินอายุแปดสิบห้าปีนะคะ
เออ เออชนเองประมาณนั้นดิ
จับปลาสี่คน
เออ
จับก็เจ็ด
จับไปติดปากกระเป็ด
สี่แปดเจ็ด
ที่เป็ดเจ็ดบุญเนี่ยเนาะ
ก็ยังเป็นเลขที่คุณตากระซิบ
อืม
นะคะ สี่แปดเจ็ด แต่ว่า บ้านเลขที่นี่ก็หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
อายุคุณตาจินก็แปดสิบห้าปี
อืม
แอดยังไม่ได้ย้ำโค้งสุดท้ายนะคะแต่ว่าคุณยายนี้เขาเล่าเรื่องของความฝันเมื่อคืน
อืม อืม
ฝันว่าได้จับปลา
เออ
นะคะ แต่คนที่ไปจับก็คือคุณตาจินกับคุณตาชร
เออ
ท่านเสียชีวิตแล้วทั้งสองคน
เออ
จับปลากันสองคนได้ปลาตะเพียนกับปลานิล ได้คนละครุเลย เอาแบ่งกัน
ไม่ได้ต้องไปมันไปเขามีคู่คนละคู่นะ
ครุคนละใบ
เออแล้วก็ใส่ไป
แล้วก็แบ่งกันสองคน
อืม
แบ่งคนละครุกลับบ้านใครบ้านมัน
เออ
แล้วก็เอามาให้คุณยายที่บ้านเนาะคุณตา มีปลาตะเพียน
กับปลานิล
กับปลานิลเต็มครุเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ คุณยายว่าตัวเดิมไหมล่ะสี่แปดเจ็ด
เออก็จะกุมภาที่เป็ดเจนเทียบุญเนี้ยก็ที่เหรอปลากระเป็ดจับกันเจ็ด
คนสี่คนก็เลขสี่
เออ
ปลาแปดจับเจ็ด
เออก็ได้ก็ นี่ไม่หรอ
ค่ะ เหมือนว่าเขาเอาเลขมาให้คุณยายเลยเนาะสี่แปดเจ็ดที่ปล่อยไปแล้ว
เออ ไปซ้ำตีนอ่ะ
แล้วก็มาเอาปลามาให้อีก มีแต่ตัวใหญ่
แล้วไปเดินพาบาตางให้เรา
ๆ ค่ะ อืม อ่ะเดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายนะคะ วันที่สิบหกช่วงเช้า แอดจะมาติดตามโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี แต่ตอนนี้ก็คือว่าเห็นคุณยายเล่าความฝัน ตีเลขไปมันเหมือนกับเลขที่คุณตาให้เนาะที่กระซิบบอก
เออ โอ้
สี่แปดเจ็ด
อันก็อยู่บ้านสมัยอยู่
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณยาย
เออเกี่ยวอ๋อสบายเด้อโอ้จะ
ขอบคุณค่ะ ที่เอ่อเล่าความฝันให้ เอฟ ซี คนมีฝันนะคะ
อายุทองเอ้ยทอง
อย่าลืมติดตามด้วยงวดที่เจ็ดแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายรอนะคะ
นี่งวดสุดท้ายไงไม่เขาจะบ้าโจรู้เอากรอน
ค่ะขอให้แม่นๆเนาะคุณยายอวยพรให้นะคะ
เออ ไอ้แม่นแม่น
ให้คุณตามาบอกแม่นๆโค้งสุดท้ายนะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยาย
เออ